สบายดีเด้อจ้ามื้อนี้กลับมาพบมาพบกับสาวอึ่งโพนสะอาด มื้อนี้กับสาวอึ่งมาเที่ยวบ้านคำพะแหล่ง ถ้ำผาน้อยเนาะพี่น้องว่ามีพระเกิด เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง เฮาก็สิมาเบิ่งกันเลยน้องก๊อฟก็ไปเลยพี่น้อง มาในคณะครูบา นี่ก็มาในคณะครูบาพี่น้อง บนแหล่งท่องเที่ยวเฮา เป็นที่ใหม่ มาในคณะครูบา จั่วคันทองไปไปไปเพื่อนเอิ้นไปแล้วปะ มาเล่นไปแล้วปะ บอกว่าเข้าไปมาพี่ มาพี่รู้มา มาเบิ่งรีวิวเบิ่ง แหล่งท่องเที่ยวเลยพี่น้องถ้ำผาน้อยบ้าน มาปะ จัวก็มี จัวมีหลายองค์ เออมีสิน พื้นบ้านนำพี่น้อง แบบว่าพระลุยเทิง เทิงภูขึ้นไปเทิงพุ่น เฮายังพันขึ้น อาจจะได้ขึ้นอาจจะบ่ได้ขึ้นเพราะว่าสะอึ้งยากน้องก๊อฟ ไปไปเบิ่งไป ไปเบิ่งแพสิ้น แพสิ้นพื้นเมือง เพิ่นขายบ่เพื่อว่าเพิ่นสู้ซื่อๆ มาในคณะผู้เฒ่าพี่น้องอึ้งมา มารุ่นใดคันหนึ่ง อืมปลูกมักเล่น เป็นเออมักเล่นบ่เด้อมักเล่น น้องก๊อฟเพิ่นล้มมาพี่น้องเลย หน้าเพิ่นแตก จั่วเขาไล่โอ้ มาพี่มาพี่ ต่อไม้ ผู้ไปแล้วพี่น้องไป ไปยังมันนี่ลูก บ้านคำพะแล่ง ถ้ำผาน้อยพี่น้อง มาท่องเที่ยวได้เด้อ
เก็บภาพเด้อ
<laughs>
พาพี่พาน้องมาพระเท่าพระเท่าขาครูบามา
อืม พาครูบามาพาจั่วขันมาเที่ยวพี่น้อง
ไปเฮ้ย
เพิ่นก็อยู่ในในคณะ
โอ้ถ้าเจ้าอันอันเน็บไปให้ก่อนก็ได้ไปเฮ้ย
ของสงฆ์ซึ่งก็สิมา แต่งอยู่แต่งกิน เฮ็ด คำเพนพี่น้อง
ไปไปกินข้าวข้าวด่างก่อนเลยไปในย่างไปกินข้าวน้ำลาย
คนตัวป่วนเฮากันย่างวิววิว
มันละตุ้ยมาให้อยู่ใส่
นี่กะบ่อนเพิ่นมัดคอต่อแขนขายบักบิง หาผู้สมภาษาได้
ละมา
เออ
ดอกไม้ ไปเอาอีกดอกดาวเฮือง มาไปไม่ละไปเอาดอกดาวเฮืองไปไปเด็ดเอาเด็ดเอารถน้ำหลังห้องน้ำในสวนค่ะที่ไปละ เอาถุงยางค่ะไปเด็ดเอาไปละมาไว้มัดอันทูบนี่ใช่ทูบนี่
ก็ได้แต่งขันบูชาบ่อันนี้
บูชาขึ้นถ้ำเราก็ได้บูชาละ
ขึ้นบูชา
โอ้ ไม่ยิงก็ขึ้นได้บะ
ได้คะแนนยุงสิ้น
ได้
เอ
<laughs> น้องชิง
อ โดยโดยโดย
เอาพันห้าแล้วพันดึงขึ้นไปแล้วก็ได้นะ
อืม มีพระบ่อยู่เทิงน่ะ
มีละมี
หกสิบองค์ เห็นเพิ่นพบได้จักปีแล้วนี่
สามปีเลยสาม
สามปีแล้ว
สามปีละ
ปีสี่ปีนี่ไปแล้ว
อืม
เออบ่ได้เคยมาจักเทื่อนะ
ลูกข่อยนี่เราเห็นกะ
ฮะ
ลูกข่อยนี่เราเห็นกะ
เด็กน้อยบ่เห็น
เอออายุสิบปลายปีมึงเห็นกะ
อืม
อืมขึ้นไปเฮ็ดจังฮอดเห็นฮอดเทิง
เขามาหาบิงหาเจียได้ละเขาเห็นบิงนั่นบินขึ้นไปแล้วเขายางขึ้น
เออ
ยางขึ้นเขาเห็นพระนะก็พระเดียวยางเดียวลงมาเลยล่ะ
ก็ลงมา
สามคนลูก ไอ้แข้งแล้วก็ลูกดองกระปุนแล้วก็ลูกข่อยนี่ล่ะ
อืมแล้วก็บ่ได้พากัน
มันไปใกล้แล้ว แต่อายุสิบสิบสองปีหรือสิบสามปีนี่แหละ
อืม
ไปไทยแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืมไปไทยแล้วเนาะ
อืมเพิ่นจะเห็นพระนะ
อืม อันแล้วก็บ่ได้เคลื่อนย้ายไปใส่บ่พระอยู่นี่เลย
บ่ไว้กันย้ายไปเลย
บ่ได้เพื่อนนะ
อืมดีแล้วเป็น
เห็นแล้วก็ปะอยู่นี่เลย
อืม ดีเลย
เก็บภาพเด้อสั่งไปต่างประเทศนี่
อืม มาในคณะครูบามาเที่ยวมัน
มีแต่ ทานข้าวแล้ว เอาเออเพิ่นเพิ่นสั่งข้าวแล้ว
ทานข้าวแล้ว
แล้วจะเอาแก้วมา ได้
เอามาไปช่วยค่ะ เอามาที่ขาที่พกไปเลย เอามาลูก
จั่วเพิ่นหกองค์ ครูบาสอง มีพระเพนพี่น้องไปเบิ่งแต่งพระเพนมา
อัน ครูบา มนต์ครูบาเพเลยเด้อค่ะน้อยบ่ได้เว้าให้เพิ่นฟังได้สิย่อกุดย่อหยังยังบ่ทันได้เว้าให้เพิ่นฟัง <laughs> ให้ครูบาเว้าเออ
อันบ่อนนี้ก็ยังพันมีแนวมุงเด้อพี่น้อง
ครูบาครูบาเว้าให้เพิ่นฟังเลยค่ะน้อยบ่ได้เว้าหยัง
เพิ่นสร้างอันศาลา บ่ให้อยู่ให้กินกะบ่ทันละมุง ศาลากะบ่ได้กว้างพี่น้องหอมๆ ครูบาเพิ่นกำลังสรรข้าวเพลเด้อพี่น้อง ต้นไม้อันนี้พี่น้องกิ่งงางามงาม อยู่บนศาลาอยู่บ้านนอกแฮงพี่น้อง ภูผา เอาคณะครูบาเพิ่นมาท่องเที่ยวกะ นี่พี่น้อง ญาติโยมเพิ่นก็มาแต่งซอยเอาครับ มาเที่ยวปกติพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ๆพี่น้อง ออกกิ่งงางามงามตักต้นเอียง อยู่อันข้างเบิงข้าง บนศาลาพี่น้องทางเทิงบนศาลา เว้าผิดเว้าถูกเว้าก็บ่อยากเป็นพี่น้อง ยังบ้านละขึ้นไปเบิ่งพระอยู่เทิงเด้อพี่น้องเพราะว่า จั่วน้อย ปิดแต่เพลงได้หกองค์ ขึ้นพระขึ้นคันไดได้พี่น้องสะอึ้งขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งละ แต่ว่ากะ ยังด้านหลังอีกด้านหลุมอีกพี่น้องกำลังสิขึ้นมา แต่ว่า ขึ้นมาฮอต ครึ่งแล้วก็ขาก็เริ่มจากสั่นเลยพี่น้องเลย เพราะว่า เหนื่อยเก็บน้องก๊อฟแน่ เอาน้องก๊อฟเลยให้ จั่วขันโทงเพิ่นเอาให้ สู้พี่น้องขึ้นอีกชั้นหนึ่ง ขึ้นมาพักที่ห้า พักที่ห้าเด้อพี่น้อง พักที่หกแหละถึงบัดนี้ อยากถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งหลายอยู่ ขาสั้น
ว่าขึ้นไปที่บัด
ไป พักที่ห้าพี่น้อง ซึ่งก็ มีดอกไม้มีเทียนมีขันเบ่ง ไป ลุยอีก ขึ้นมาฮอตเทิงแล้วเด้อพี่น้องได้ไซแฟตเมิดแน่
เอาน้ำ พ่อหน้าหันก็ได้ เอาน้ำไผ่ก็ได้ ไป ส่งขวดน้ำไปให้ท่านเพิ่นล่ะมีคันห้าบ่ มีคันห้าคันหนึ่ง ห้องคอน้ำเพิ่นหา คันมีมีปัจจุปัจจัยกับป้อนใช้บ้านหัน เอาคันห้าอยู่แถวนี้ล่ะ เออมีปัจจุปัจจัยกับป้อนใช้บ้าน แล้วก็คันห้าหันย่อให้เพิ่นให้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ขอนะเพิ่น
ไม่ยังอันนี้กะโหลแผ่นหนึ่ง
ไป
ทางนางบ่
ทางทางทางใต้พุทธก็มีบอนปะเด้อทูบเด้อ ปะทางทูบทางใต้ปะทางใต้พุทธก็มี ปักปักทูบเหรอให้ปักสีเชิง
อันนี้บ่พระโบราณ
เที่ยงเที่ยงมันยังบ่สุดแขน
ข้างเดยพระโบราณ
น้อยพอตูมาปักน้ำหลังแล้วสุดแขนเดี๋ยว
พระพระ
พระ
เจ็บ
เออ
อยู่เทิงวัดแต่เก่า
ไปใหม่ละ
เออ
บ่ได้ให้เบิ่งบ่
เออมีมี
เบิ่งเบิ่งได้เด็กไปเบิ่ง
อยู่ ทางเอาหน้าละ
เอาเออเอาในนี่บ่น้ำ
ทางพอเท่าหน้าอยู่ทางนั้น
เลย
เบิ่ง
แล้วเขาไปยืนเบิ่งนั่นก็ได้
เบิ่ง
ฮะ
เฮ็ดอะไรเอออยากไหว้
ไปเบิ่งพระแต่เก่าว่าพระแต่เก่าเฮา
เอออยากเห็น
พุ่นพระอยู่เทิงพุ่น
ชั้นเทิงนั้น
เออ
พระอยู่สั้นเทิงพุ่นเด้
ขึ้นเบิ่งได้บ่
บ่เดี๋ยวยืนน่ะก็เห็นมัน
ออยากถ่ายรูปนะ
เอ
ต่ำ
อสิเลย
โดยโดยนี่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 
สิได้
นี่
นี่บ่อน
บ่แม่นได้บ่อนอื่นได้อยู่นี่ได้
อันนี้พระพุทธรูปไหมอันนี้
เลย
อันนี้อันเพราะ อยากได้อัน
เออเอามาเนี่ยหอน้ำเฮาค่ะ อืม
เมื่อให้แม่เฒ่าเจ็บหัวเข่า
ได้น้ำ
ถ้าจะไปเอาขึ้นมาประตูน้ำ
เออเอาน้ำอันนี้เอาเงินมาใส่นี่แล้วตัวมา
ถ่ายรูปก็ได้บอกพอทอน
ได้
เขาก็มาอยู่นี่
ถ่ายรูปกับถ่ายรถ ขึ้นขึ้นท้ายท้าย
อันนี้น้ำก่อยเด้อ
ยังคุ้มใช่ละท้ายเอาพระอยู่
ทำสองพันนะ
น้องก็บอกเลยปีหน้าเขาให้เยอะ
อันนี้
ยืนก็ได้แล้วมันเนาะ
ได้เออนี่พี่น้อง <coughs> อันนี้
เออพระอยู่เทิงคุณบ่
แม่นแหละ
ละพระ
เอออัน
พระโบราณพระตะกี้พี่น้อง
เออ
เพิ่นอยู่เทิงนี้ เพิ่นว่ามีหกสิบองค์ ขอบุญบารมีเปิดเด้
บังเดียวเนี่ยได้สิเห็นบ่
อ ผู้ข้าบุญหลายได้มาฮอดมาถึง
อืม
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำกันขอพรนำกันพระโบราณของลาว แต่สมัยใดก็บ่จักพี่น้อง เพิ่นเป็นพระน่าจะเป็นพระไม้เด้อพี่น้อง
เออ เบิ่งเอา
เป็นอุโมงค์อยู่ในอยู่อีก
เออเอาลงมาเบิ่งลูก ได้แล้ว ลงมาเบิ่งลูก
ขออนุญาตเข้าไปใกล้เด้อ
เอออัน อันนี้แหละพระไม้เนาะอันนี้เนี่ย
เรากินข้าวก็เรียนกัน
ใครเอา
ฟางแม่
อืม มันลายนะบ่บ่แจ้ง
จุ่มน้ำมนต์นี้
ให้ติดให้ชัดให้เจนให้โด่งให้ดังเด้
ทั้ง
อ ไปต่างประเทศทั้งลาวทั้งไทยและต่างฝรั่ง
ถ้าถ้าเพิ่นออกมาแล้วเราจังเลี้ยน
ให้มาฮอดมาถึงให้มาเห็นนำกันเด้
เลี้ยนเขา
อ
คันอยาก สีข้องกับสี
ให้แจ้งเด้อกองก็ได้บ่ให้มืดให้มัว
ออกไปทั้งพุทธละฤาษี
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
ไหว้ฤาษีอยู่ทั้งพุทธก็ได้
คุณศีลคุณธรรมคุณพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
<coughs> เอออันนี้พระ เออทางไปจนบนเพิ่น อยู่
ด้านนอกนี่ก็เป็นพระพระฤาษีพี่น้อง ควันขี้ทูบพี่น้องหรือเป็นวัด อันนี้ก็เป็นบ้านเวียนด้านลุ่มนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกับพระเฮ็ดแล้ว อันนี้ก็ซื้อสิกลับเข้าไปใน เข้าไปในเพื่อพี่น้องลอดเข้าไป คานเข้าไป
พอกำ
นี่เลย
ที่จะบอก
มานี่